ผ่านไหมอะวันนี้อะแต่พอร์ตตัวเองเนี่ยเทรดได้เลยกำไรได้เลยคุมความเสี่ยงเองได้ด้วยพอร์ตกองทุนอะไรโอ้โหความเสี่ยงอะไรนะ5% 10%โอ้โหยากมาก
ถ้าผมมี skill การเทรดเก่งๆจริงๆอ่ะเงินอย่างเงี้ยผมจะเสกเมื่อไหร่ก็ได้
แล้วถ้าไม่ผ่าน
ถ้าไม่ผ่านก็แค่3,000 5,000เนี่ยสวัสดีครั
สวัสดีคร บพบกับรายการ
บ
Bufftrade นะครับ EP นี้เป็น EP ที่ 3 แล้วนะครับโอ้โห2
3 แล้ว
EP ที่ผ่านมานี่สุดมันจริงนะ
มันเลยดีเลยนะครับ
ใครที่ยังไม่ดูเนี่ยไปดูซะนะครับตอนนี้เลยนะครับแล้วก็ค่อยกลับมาดูคลิปนี้
ใช่ ครับ
นะครับอ่ะหัวข้อวันนี้จะเป็นหัวข้ออะไรครับโค้ชทูพี
หัวข้อในวันนี้นะครับจะเป็นหัวข้อพอร์ตกองทุนกับพอร์ตตัวเองพอร์ตไหนดีกว่ากันครับ
Wow.
โอ้โหหัวข้อนี้ก็ค่อนข้างแบบ มีประเด็นนิดนึงนะในโซเชียลในช่วงหนึ่งเลยนะครับเพราะว่ามันก็มีคนที่เทรดพอร์ตกองทุนก็มีแล้วก็มีคนที่เทรดเองก็มีก็จะมีความคิดเห็นที่แบบหลากหลายมากเลยนะครับอ่ะมานะครับคำถามแรกของเราคืออะไร
ใช่
พอร์ตกองทุนหรือพอร์ตตัวเองให้ผลตอบแทนดีกว่ากันคะ
อืม
โอ้ย
ยังไงหัวข้อวันนี้ผมก็ชนะ
ก็ลองดูนะครับก็ลองดู
<laughs> ยังไงก็พอร์ตกองทุนแน่นอนทำไม
อ่า
เพราะว่าเราเนี่ยเป็นคนมนุษย์ธรรมดานะครับเกิดมาไม่ได้เกิดมาบนกองเงินกองทองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็ไม่ได้มีทุนเยอะขนาดว่าเติมเป็นล้านเหรียญขนาดเท่าของกองทุนเขาเพราะฉะนั้นผมก็แค่ไปสมัครได้ทุนมาล้านสองล้านเหรียญเนี่ยเทรดยังไงก็ได้กำไรเยอะกว่า
อืม อืม อืม
10%ของ1 ล้าน เท่าไหร่
เป็นแสน
100,000 เหรียญเห็นปะแล้ว 10%ของ1,000 เหรียญนะเท่าไหร่เองเห็นไหม
ร้อย
Wow.
โอเค ทีนี้มาในมุมผมบ้างนะคือกว่าที่เราจะสอบเนี่ยนะครับพอร์ตกองทุนเนี่ยกว่าที่จะสอบกว่าที่จะผ่านเนี่ยโอ้โหใช้เวลานานมากแล้วไม่รู้จะผ่านหรือเปล่า
อืม อ๋อ
จะผ่านไหมวันนี้แต่พอร์ตตัวเองเนี่ยเทรดได้เลยกำไรได้เลยคุมความเสี่ยงเองได้ด้วยพอร์ตกองทุนอะไรโอ้โหความเสี่ยงอะไรนะ5% 10%โอ้โหยากมากกับพอร์ตตัวเองเราสามารถ
อืม อืม
max ได้เต็มที่เลยว่าจะเอาความเสี่ยงได้เท่าไหร่
อืมอืม
อะไรประมาณนี้เพราะฉะนั้นในเรื่องของกำไรเนี่ยผมคิดว่าถ้าพอร์ตตัวเองถ้าเรามีพอร์ตตัวเองแล้วเรามีเงินด้วยเนี่ยสบายละ
Wow.
อื
สบายละ
มแต่ยังไงอ่ะพอตัวเองที่คุณบอกอ่ะใช่คุณ max ได้ก็จริงแต่
อืม
max ก็แตกไง
อืม
แต่คุณก็เสียหมดเลยไงแต่ผมมาเสียแค่ค่าสมัครสมัครผ่านผมก็ได้เงินคืน
อืม
ถ้าผมมี skill การเทรดเก่งๆจริงๆอ่ะเงินอย่างเงี้ยผมจะเสกเมื่อไหร่ก็ได้
แล้วถ้าไม่ผ่าน
ถ้าไม่ผ่านก็แค่3,000 5,000เนี่ย
โอ้
มันก็แค่นั้น
รวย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  <laughs> คำถามถัดไปนะครับ
ระหว่างพอร์ตกองทุนกับพอร์ตตัวเองแบบไหนเหมาะกับคนที่มีทุนน้อยมากกว่ากันคะ
อืม
อืม
อ่ะผมให้คุณก่อนเลยกันรอบนี้
โอเคก็ส่วนตัวนะครับถ้าเป็นพอร์ตถ้าสมมติว่าทุนเล็กๆเนี่ยก็แนะนำว่าให้ฝึกไปก่อนนะครับฝึกค่อยๆเก็บค่อยๆเทรดไปนะครับแล้วก็เก็บ
Wow.
skill ไปเรื่อยๆนะครับแล้ววันหนึ่งเนี่ยถ้าสมมุติว่าเรามีเงินขึ้นมานะครับเรามีทุนที่ใหญ่ขึ้นมาเนี่ยนะครับเราก็สามารถเอาทุนตรงนั้นเนี่ยมาเทรดได้นั่นเองนะครับ
คุณตอบนี้คุณแพ้ผมแล้ว
ยังไงอ่ะ
ถ้าคนที่มีทุนน้อยนะคุณ
อืม
ใช่แรกๆอ่ะคุณฝึก demo ไปก่อน
อืม
พอคุณเก่งปั๊บใช่ไหมคุณเอาทุนน้อยของคุณเนี่ยไปสอบกองทุน
อืม อืม
ก็ถ้าคุณเก่งแล้วมันก็ต้องผ่านถูกไหม
อืม
เพราะถ้ากองทุนเนี่ยต่ำๆเนี่ยก็แสนเหรียญแสนเหรียญเนี่ยทำ
อืม
profit เดือนหนึ่ง10%ก็หมื่นเหรียญแล้วก็300,000กว่าบาทก็พอกินค่ากาแฟได้อยู่
อืม
เนี่ยเห็นไหมคนทุนน้อยก็ทำเงินได้เหมือนกัน
อืมมันก็อยู่ที่มุมมองแตกต่างกันอะเนาะถ้าสมมุติว่า
อืม
เราอยากจะได้กำไรเลยก็เทรดได้เลยกับพอร์ตตัวเองแต่ถ้าเรามี skill นะครับถ้าเรามี skill ก็ไปฝึกมาก่อนแล้วก็เอาตรงเนี้ยไปสอบเพื่อที่เอาทุนให้มันใหญ่ขึ้น
อา ใช่
ข้อต่อไปเลยนะคะ ระหว่างพอร์ตกองทุนกับพอร์ตตัวเองอันไหน เสี่ยงกว่ากัน
อาเดี๋ยวให้คุณก่อนแล้วกันอันนี้
ได้เลยครับถ้าเรื่องของความเสี่ยงเนี่ยเอาจริงๆสำหรับผมนะผมว่ามันไม่ได้แตกต่างกันเท่าไรเพราะสุดท้ายแล้วมันก็คือเงินที่ต้องเอาไปเทรดเหมือนกันอยู่ในตลาดเดียวกันเพราะฉะนั้นถ้าถามว่าอะไรเสี่ยงกว่ากันเนี่ยผมว่าไม่ค่อยแตกต่างกันครับในมุมมองผมนะ
อืม อืม อืมส่วนมุมมองผมเนี่ยคือถ้าเป็นพอร์ตตัวเองเนี่ย
อืม
ความแตกต่างก็คือมันไม่มี limit
อืม
มันไม่มี limit ว่าเฮ้ยฉันจะเสียเท่านี้ฉันจะเสียได้แค่ทุนเล็กๆแค่นี้อะไรประมาณนั้นเพราะว่าอย่างของกองทุนเนี่ยมันมี limit การเสียอยู่
อาใช่
ซึ่งเฮ้ยตรงนี้ผมมองว่ามันเป็นเรื่องดีนะ
อืม
เพราะว่าเราแบบเราถูกฝึกมาเลยว่าเสียเกินเท่านี้ปุ๊บแล้วก็พอร์ตหายไปเลยต้องสอบใหม่
อืม
แต่อย่างของเราเนี่ยมันไม่เกิดการฝึกนะมันต้องเป็นการแบบเรียนรู้ด้วยตัวเองเรียนรู้ด้วยสัญชาตญาณตัวเองแตกแล้วแตกเลยเอาเงินกลับมาไม่ได้ถูกไหม
อืม ใช่ อา ถูก
เนี่ยอันเนี้ยมันคือข้อแตกต่างนะครับเรื่องของความเสี่ยงของพอร์ตตัวเองแล้วก็พอร์ตกองทุนนะครับ
อืม ครับ
อ่ะคำถามต่อไปนะคะสำหรับมือใหม่ควรเทรดพอร์ตกองทุนหรือพอร์ตตัวเองคะ
จริงๆคำถามนี้ก็ตอบได้ง่ายแต่ก็ไม่ได้ขนาดนั้นอะนะ
อา
คือถ้าบอกว่ามือใหม่เนี่ยอย่าพึ่งดีกว่า
อืม
ทั้งอย่าเพิ่งเติมทั้งอย่าเพิ่งสอบเลยนะครับถ้าจะเอาเนี่ยก็คือต้องไปเรียนรู้ก่อนว่า Forex มันคืออะไร
อืม อืม
ค่อยๆไต่ขึ้นมาการบริหารจัดการเงิน Money Management เนี่ยอย่างเงี้ยมันต้องแบบถ้ามือใหม่จริงๆอะนะมันต้องไล่ตั้งแต่ข้างล่างจนถึงข้างบนเลยแล้วค่อยโอเคค่อยเริ่มเทรดอาจจะเทรดพอร์ตตัวเองเล็กเล็กๆก่อนก็ได้อะไรเงี้ยโอเคพอเริ่มมี
อืม อืม
skill พอบริหารจัดการเงินเก่งปั๊บค่อยขยับมากองทุนอย่างงี้อันเนี้ยจะดี
อืม
Wow.
กว่าครับ
ส่วนตัวผมก็มองแบบนี้นะเพราะว่าถ้าเป็นมือใหม่จริงๆเนี่ยให้กระโดดเข้าไปสอบพอร์ตกองทุนเลยโดยที่แบบไม่มีความรู้หรือว่ายังไม่ได้เก่งเนี่ยมันก็เหมือนเอาเงินไปทิ้งอะ
เออ
เออถูกไหมแล้วเหมือนกันถ้าเทรดพอร์ตตัวเองเนี่ยมันก็ยังดีว่าเราได้ฝึกเรียนรู้กับตลาดจริงพร้อมกับอาจจะได้เงินจริงมาด้วยแล้วก็มีการเรียนรู้ว่าจะขาดทุนจริงด้วย
อืม
Wow.
อะไรประมาณนี้เพราะฉะนั้นถ้าแนะนำมือใหม่นะก็อยากให้แบบเรียนรู้ก่อนนะครับเรียนรู้ฝึก skill ก่อนหาประสบการณ์เทรดมาก่อนประมาณนี้
อืมใช่ครับ
การเทรดพอร์ตกองทุน หรือพอร์ตตัวเองแบบไหนเหมาะกับคนที่มีเวลาน้อยมากกว่ากันคะ
ก็สำหรับผมนะ ถ้าแบบเทรดพอร์ตตัวเองเนี่ย มันเหมาะกับคนที่เวลาน้อยไหม มันอยู่ที่รูปแบบการเทรดมากกว่า ถ้าผมมีรูปแบบการเทรดที่เป็นแบบเทรดสั้น
อืม
ผมก็จะใช้เวลาแค่ช่วงประมาณสักทุ่มหนึ่งถึงสองทุ่มเทรดแค่นั้นเลย แต่ว่าผมอาจจะแพ้ในเรื่องของจำนวนเงินในพอร์ตผมอาจจะแพ้เรื่องของจำนวนเงินในพอร์ต
Wow.
แต่ว่าผมอะไม่แพ้ในเรื่องของการ take risk แน่นอน
ถ้าในมุมมองผมนะครับคือเรื่องของเวลาเนี่ยเอาจริงถ้าคุณมาเทรดกองทุน
อืม
ถ้าคุณไม่มีเวลาให้กับมันเนี่ยอันนี้ผมอาจจะแพ้เลยตรงที่ว่าผมมาเคยที่แบบว่ามานั่งเทรดกองทุนแต่ผมไม่มีเวลาให้มันเลยสุดท้ายผมก็ตก
อืม อืม อืมอืม
เพราะว่ามันแบบมันต้องใส่ใจนิดนึง
ใช่ใช่
สมัยผมถือกองทุนนี่คือผมต้องแบบ diff กับมันอยู่กับมันพอผมมาเริ่มทำธุรกิจผมไม่ได้ใส่ใจกับมันอย่างเงี้ยผมก็ต้องหลุดออกจากกองทุนนั้นอะไรเงี้ยครับเพราะฉะนั้นถ้ามีเวลาน้อยผมว่าอาจจะลองเทรดพอร์ตตัวเองดีกว่าอันนี้ผมอาจจะแพ้เต็มประตูเลยนะครับ
อืม อืม เทรดพอร์ตตัวเองดีกว่า อืม
ระหว่างพอร์ตกองทุนกับพอร์ตตัวเองความกดดันทางด้านจิตวิทยาค่ะแบบไหนมีการส่งผลกระทบน้อยหรือมากกว่ากัน
คุณก่อนแล้วกันอันนี้
อืม ได้เลยครับถ้าในมุมกองทุน
อืม
เรื่องของจิตวิทยานะครับเรื่องของความเครียดเอาจริงๆก็เยอะนะเพราะว่าคนน่ะชอบคาดหวังว่าโอเคกองทุนมันยิ่งใหญ่ต้องได้ใบ
อืม
cert อย่างงู้นอย่างนี้มาพอร์ตบัลเลอร์ไม่อยากจะตกอันเนี้ยแค่คิดว่าไม่อยากจะตกเนี่ยก็เครียดแล้ว
อืม กดดันแล้วใช่
ก็กดดันแล้วอะไรอย่างเงี้ยมันอารมณ์เหมือนพอร์ตตัวเองแต่ไม่อยากเสีย
อืม
เออมันค่อนข้างที่จะมีความกดดันเยอะมากกว่าพอร์ตตัวเอง
ใช่
Wow.
ด้วยซ้ำนะครับเพราะฉะนั้นด้านความเครียดสำหรับด้านกองทุนนี่เยอะเลยครับแต่ว่าเราสามารถบริหารอารมณ์ตรงนี้ได้ถ้าเราบริหารจัดการเวลาได้ดีและบริหารจัดการอารมณ์ได้ดีเนี่ยตรงนี้ผมว่าดีครับเพราะว่ามันได้เงินเยอะมากๆจริงๆครับกองทุน
อืม อืม ในมุมผมบ้างแล้วกันนะครับสำหรับผมเชื่อว่าความกดดันเนี่ยมันมีทั้งไม่ว่าจะพอร์ตตัวเองหรือพอร์ตกองทุนเนี่ยมีความกดดันเหมือนกันหมดแต่อย่างที่โค้ชทูดีบอกเลยว่าความกดดันที่มันมากกว่าเนี่ยน่าจะอยู่ในฝั่งของพอร์ตกองทุนเพราะอะไรเพราะ
อืม
มีเรื่องของต้องสอบให้ผ่านต้องรักษาดอดาวต้องทำ profit ให้ถึงโหมันหลายอย่างมากนะ แต่ว่าอย่างของพอร์ตตัวเองเนี้ยไม่ต้องกังวลเรื่องพวกนี้เลยเอาเรื่องพวกนี้ออกไปแล้วก็มาโฟกัสว่าวิธีการเทรดของเราเป็นยังไงมากกว่า
ใช่ อืม อืม
ประมาณนี้เพราะฉะนั้นผมเลยคิดว่าพอร์ตตัวเองมีความกดดันน้อยกว่านะครับ
Wow.
โอเคก็มาถึงคำถามสุดท้ายแล้วนะคะแบบไหนช่วยให้นักลงทุนบรรลุเป้าหมายการเงินได้ง่ายกว่ากันคะระหว่างพอร์ตกองทุนแล้วก็พอร์ตตัวเองเนี่ย
อืม
อันนี้ผมชนะ
อืม
อืม
อันนี้ต้องยอมนะ
ผมเปิดมาผมชนะ
อันนี้ต้องยอมนะ
เพราะว่าเหมือนที่ผมบอกไปเมื่อกี้เลยว่าโอเคถ้าคุณเป็นคนสามารถบริหารเวลาได้บริหารอารมณ์ของคุณได้นะกองทุนนี่คือดีมากเพราะว่าทุนมันเยอะ
อืม ใช่
10% ของ1
Wow.
ล้านเท่าไหร่1 ล้านเหรียญนะ2 ล้านเหรียญเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยแล้วเราทำกำไรได้เดือน10%
อืม
stable ไปเรื่อยๆถ้าเราบริหารได้ดีแน่นอนครับนักลงทุนก็ชอบอยู่แล้วเงินแบบไหลๆมาเลยครับ
อืม โอเคอ่ะ ทีนี้มาในมุมของพอร์ตตัวเองบ้างนะ คือส่วนตัวเนี่ยก็ยังเชื่อว่าการเทรดพอร์ตตัวเองเนี่ยมันก็ดีอ่ะ
อืม
มันก็ดีกว่าการที่เราจะต้องแบบรักษากฎนู่นนี่นั่นอะไรประมาณนี้ พอเราสามารถ take risk ได้มากกว่าในเรื่องของกำไรเนี่ยก็จะมีเพิ่มมากขึ้น
อา
อะไรประมาณนี้นะครับทีนี้อีกข้อหนึ่งเลยก็คือในส่วนของกองทุนเนี่ยมันต้องกลัวว่ามันจะปิดหรือเปล่า
เออ
อันเนี้ยคือเหตุปัจจัยสำคัญเลยนะที่ผมเทรดพอร์ตตัวเองเพราะว่าผมอ่ะเคยโดนมาแล้วเทรดกองทุนปุ๊บสมัครเสร็จสอบเสร็จผ่านเสร็จปิดเรียบร้อยเลย
อืม เหมือนกัน
นะครับเรียบร้อยเลยเพราะฉะนั้นจากนั้นมาเนี่ยผมก็แทบจะไม่เข้าไปยุ่งกับพอร์ตกองทุนเลยก็เทรดเงินตัวเอง
อืม
และที่สำคัญ
อืม
คนรอบข้างผมนะครับเทรดพอร์ตตัวเองก็ได้เยอะได้เยอะแยะมากมาย
อืม
อันเนี้ยผมเห็นมาด้วยตาตัวเองก็เลยเชื่อว่าการเทรดพอร์ตตัวเองเนี่ยแล้วเลือกโบรกเกอร์ที่มั่นใจเนี่ย
อืม
ก็คือ safe สุดแล้วนะครับ
อาที่คุณพูดก็ถูกนะครับอันนี้ถูกเลยจริงๆอะผมก็เคยมีพอร์ตกองทุน2พอร์ตพอร์ตหนึ่ง10,000
อืม อืม อืม
พอร์ตหนึ่ง100,000ยังไม่ได้ถอนเลยปิดไปแล้ว เออ
<laughs>
เคยมีเหตุการณ์นี้เหมือนกันนะครับแต่คุณอย่าลืมนะว่าในโลกเราเนี่ยมันก็มีหลายกองทุนให้เราเลือก
เออๆๆ อืม
นะครับเพราะฉะนั้นคุณสามารถแบบจับหลายๆกองทุนได้อะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็บริหารได้ลองดูครับ
ใช่ ใช่ก็เรื่องกองทุนมันอยู่ที่ว่าเราจะเลือกกองไหนที่มันดูมีความน่าเชื่อถืออะ
อืม
อย่างกองทุนที่เขาเปิดมาจริงๆมีกฎหมายรองรับจริงๆอย่างเงี้ยมันก็มี
มี
ก็ต้องลองไปศึกษาดูว่ากองนั้นน่ะมันคือชื่ออะไรประมาณไหนยังไงนะครับประมาณนั้นเนาะ
สุดท้ายที่อยากจะฝากไว้นะครับไม่ว่าคุณจะเทรดพอร์ตกองทุนหรือพอร์ตตัวเองนะครับก็ต้องมีการบริหารจัดการอารมณ์ต้องมีการบริหารจัดการความเสี่ยงให้ดีนะครับตรงนี้
อืม
อยากฝากไว้เลยนะครับทุก EP เลย
ใช่ครับแล้วก็ที่สำคัญนะในเรื่องความรู้ skill ต่างๆเนี่ยคือเราต้องเจนจัดจริงๆถ้าเราคิดว่าจะก้าวเข้ามาเทรดแล้ว
อืม
ไม่ว่าจะเป็นพอร์ตกองทุนหรือพอร์ตตัวเองถ้าเราไม่มี skill สุดท้ายก็คือ
จบ
ขาดทุนอยู่ดีแพ้อยู่ดี
ต้องถูกต้อง
เพราะฉะนั้น หมั่นเรียนรู้เยอะๆนะครับโอเคนะครับก็อันนี้เป็น EP ที่3นะครับก็จริงๆ
ใช่
EP เนี้ยมันอาจจะไม่ได้บัฟกันเยอะเท่าไหร่เนาะเพราะว่าหัวข้อมันก็
อืม มีหลักการนิดหนึ่ง
มีหลักการนิดนึงนะครับก็เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่นะครับในสำหรับ
เออ
EP หน้านะครับจะเป็นหัวข้อเกี่ยวกับอะไร
อย่าลืมนะครับฝากกด Subscribe นะครับช่องสถาบัน TheGailyAcademy ด้วยแล้วกดไลค์คลิปนี้กดกระดิ่งด้วยนะครับเวลาเราลงคลิปหรือมีไลฟ์สดเนี่ยจะได้แจ้งเตือนเป็นคนแรกเลยครับ
ครับแล้วก็ EP ถัดไปอยากให้เป็นเรื่องอะไรนะครับสามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้ล่างนี้ได้เลยนะครับแล้วเจอกันใหม่ EP หน้าครับสวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ